สวัสดีจ้า มามื้อนี้มาแกงผักหวานกินนำกันจ้ะ ได้ผักหวานอ่อนๆใหม่ๆยามแล้งแบบนี้ยอดผักหวานมันออกเนาะ นี่ได้ยอดใหม่ๆอ่อนๆมา มาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะ ยอดผักหวาน น้ำยานางจ้ะ เห็ดขอน บวบ ผัก แมงลัก แล้วก็ผักชะอม ผักขาบ้านเฮานี่แหละ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอก น้ำปลาร้าผงชูรส พริก ตะไคร้ ใส่แค่นี้จ้ะ ง่ายๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ เติมน้ำยานางลงหม้อก่อนนะจ๊ะ ใส่พริก ตะไคร้ ใส่บวบ เห็ดขอนนะจ๊ะ ใส่ตัวที่มันสุกยากๆก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ต้มไปก่อนจนน้ำเดือด ปรุงรสจ้ะ ด้วยน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวจ้ะ ตามมักเด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ต้มจนเดือด เดือดแล้วบวบเริ่มสุกแล้ว ใส่ผักหวานนางเอกของเฮาลงไปจ้า บาดนี้ก็คนโคเลโคเลให้เข้ากันเด้อจ้ะกับน้ำนี่ คนผักยุบ แป๊บเดียวก็ยุบแล้วจ้ะผักหวาน หอมหลายพี่น้องเอ้ย หอมคัก คนให้เข้ากัน ผักหวานสุกง่ายนะจ๊ะ ต้มแป๊บเดียวอย่าต้มโดนมันสิเละ บาดนี้ก็ใส่ผักขาแล้วก็ใบแมงลักผักอีตู่นี่แหละจ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนแป๊บหนึ่งให้ผักสลบเนาะ คนนิดหน่อย นั่นแหละ แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้า ปิดไฟได้เลย ไปซีมกันบาดนี้ ซดกันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า มาซีมแกงผักหวานกันจ้า สดฮ้อนๆ กับข้าวเหนียว เข้ากันคักแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เสียดายบ่มีไข่มดแดงมาใส่เนาะ แต่แค่นี้ก็แซ่บสุดยอดละจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ